ไปชุดลงซ้ำกันนะ พี่น้องกันเลยแหละ ถ้าไม่ได้ซื้อแหละก็เอา
สบายดีพี่น้องเจ้าแม่สิพาไปหาเฮ็ดเด้อมื้อนี้เด้อ
จุ่มโลกไปเลย
มื้อนี้ปั้นข้าวกันลงลง มันว่ามันบ่กินข้าว
บอแต่ไม่ได้นำเลยจะสิแต่เปิ้ล
แค่ทางเด้อ
เอาจะตกน้ำเลยผู้ชายนะ
เธอซ้ำน้ำมือลงน้ำเลยจะว่าเลยเนาะ
สบายดีจ้าสิพาไปทางไหนคะนี่
นี่
มาจักทางไป
มื้อนี้ผ้าสลงกับมันเบี่ยงบ่ายไปมันบ่เอาใส่อันนะซ้
บอเอาจะไปไปแล้วเนาะ
ำจากนั้นเธอ
เจ้าพาไปปลาเราไหนค่ะเฮ็ดออกแก้วหัวเลือกิน
ถูกเนาะอย่างตามทางเรื่อยๆไปมันทันใหญ่วันพวกมันได้แห้ว
โอ้ยเว้าไป
เอากันเลยแห้วแล้วเอาหมดวีต่างถึงนะแห้วแล้วมันได้จะ
มีแต่ทางลุ่มบ่
เพิ่นพาไปทั้งหัวมันบ้านนาหวานพี่น้อง
เราทับกระยากก็ไม่ได้
หลังจากอันกินข้าวเที่ยงแล้ว แต่ว่านางนะนางว่าบ่ได้กินข้าวเที่ยงเอาข้าวปุ้นมาให้เพิ่นตำเลยเพิ่นว่าถือปั่นข้าวบักใหญ่ยันหิว กินข้าวกับป่ามึกผู้ได้อาหารทะเล
มีข้าวปุ้นครับก็แต่ข้าวปุ้นเข้าไปแล้วมันห้องแม่พญาห้อง
สบายดีพี่น้องต้องก็มาหอดหัวบรรณวากำนางเจ้าแม่นางนอนพามาหาเฮ็ดละโงกพี่น้องจ้าเพิ่นย่างไว้ไว้ซื้อปั่นเขาใหญ่ไว้เด้อสิพาไปทางใดก็ว่ามาพอแล้วมองเฮ็ดออกนะ มองได้อีกหนึ่งนะ มัน3 โมง 4 โมงมันยังบอกหอดใจอยู่
ทำได้กินตำได้กินตามบ้านยังบ่แลน
ของเพื่อนไปเอามาแล้วแล้วก็ตาหนึ่งให้ท้องเว้า
พี่ป้อมไม่นอนนะนะ
ปิดกันเถอะ
ได้แลนนี้เป็นดกมือ
นางพาเขาป่าแล้วบัดนี้สิน้ำลังแต่ก้นนางนี่แหละ ให้นางปั่นให้
ดังนะแพ่งเรายังดมนะ
อ้าวใส่ปั่นนั่นบ่เฮยเฮ็ดนั่นก็สิใส่ดังถูกบ่
คนเนาะสิใส่ตามันก็เมื่อยเลี้ยวแต่ว่าใส่ดังดมหาได้มีกินแล้วก็ต้องดม
คันเฮ็ดปวกยังว่ามันสิหอมเฮ้ยเฮ็ดละโงกมันบ่มีกลิ่น
ไม่ใช่ก็ไม่ถูกแต่ก็รู้ตายากเกือบก็มาเอาแน่เลือกเอาจากผู้ได้
<laughs> เขาป้าก็มีเกิบเด้อ
ไปหาติดตาปีแล้วนี่เจ้า
ตั้งร้ายอันนี้ก็เป็นเสร็จของไฮโซทั้งนั้น
ฮะ
ไปหาติดตา
มื้อนี้นี่เขาเอามาถิ่มของพีบ่
ไปหาติดตาปีแล้วคือโกโก้ไปป้า ไปเลย โอ้ย คำๆ มาเขาขออยู่เอาคู่หนึ่ง เดี๋ยวหิ้วก็บอกมัน
ผู้ใดบอกให้อันใส่กระบอกไปนั้น นี่ใส่ อ๋อ นางคือตาดีแท้ ไปเบิ่งก่อนเด้อ แม่นบ่โฮย อย่ามาตั๋ว เออ เฮ้ย มาเบิ่งดู กลัวมันบ่แม่น เห็ดอีหยัง แม่น เอา เอา นางตาดีเด้อ มานมานเฮงเฮงเลยสามดอกน้อย
พ่อจะมาหาเห็ด
กินอยู่นี่มิโกะบ้า จังว่าตาดีแท้
เหลืองเขาก็เอาไปแดกหมดแล้ว
บ่นอะไรอีเจ๊
บ่นที่ว่าบอกให้มาแต่เช้าแต่เช้า พอมามืดมาค่ำเขาไปแดกหมดแล้ว ที่เธอเอานี่นะ
ก็เธอบอกว่า 11 โมง 12 โมงค่อยมา
เราจะได้แดกไหม
เจ้ ปั้นข้าวถิ่มแล้วเหรอ สบายดีนะเจ้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ได้เห็ดแล้วบ่ในกระต่านะเบิ่ง โอ้ย แต่จะมีดดวงเดียว
แขกมาหาเลาะป่าหาเห็ดละโงกเขา
เป็นอันบ่มานนะเฮ้ย เธอมาแหละ มานเอา มานเอา ได้เต็มตา
ไปทางใดกะ มีแต่ฮอยเขาเอาไปแดกแล้ว
<laughs> เป็นคนอันบ่มาน ฉันกะสิบ่มานำเธอแล้วล่ะ ตัวสวยใช่ไหม
จ้า
จะแม่นว่าจ้าคักเนาะ
ตายห่า เขาไปแดกมาแล้วแต่ฮอยตีนเขา เขาจะได้แดกหรือ
บ่งึดจักเม็ดนางว่า
ที่ไหนมาเราเคยเอาเขาก็เอาไปแดกหมดแล้ว
มึงสิมาพาหาแต่พอร์ตเก่ามึงเอามื้อเช้านี่บ่เฮ้ย
ใจฉันไม่ได้มาทางนี้จ้า ฉันไปทางเหนือมื้อเช้านั้น
อีหลีบ่
จ้าเลย ฉันว่าสิมาทางนี้บ่ทันได้มาแล้ว เขาเอาหมดแล้ว เขาเอาไปแดกหมดแล้ว
มันหัวดีได้แหละ อันมื้อเช้า อันพาไปบ่อนมันบ่มีเห็ด มื้อใหม่มามันเอาผู้เดียว เฮ็ดหยังกองๆ อยากตดบ่
ตดกับตดก็ตดกับขี้ของมีในโลก
แม่นบ่นาง
บ่มีที่มีเสือสร้างก็บ่มี
เออ อ้าว อีหยังเฮ็ดแบบนั้นก็สิเอา เดี๋ยวนางตายยิงแข้ว
บาย บาย บายเบิ่งซื่อๆ นางไม่ได้เอานะ นางบายเบิ่งซื่อ
ๆ ขนาดเฮ็ดบ่ตายย้อนเฮ็ด
พอกลับไปแดกคางแข็งเบิดคืน งับไม่ลง เป็นอะไรเบื่อเห็ดจะตาย
กูบ่มาใกล้รถบรรณวะนะ กูย้านขนาดนั้น
โอ้ อย่าตื่นเด้อพี่น้อง
อีหยังเฮ้ย
มาเลาะมันเสียงดัง
ตัวมาน่ะ ตัวเว้าหยัง อย่าท่งอย่าตื่น มีคนบ่
บ่มีแล้ว ย่านหาว่าเพิ่นหมุนเท่านี้
น่ะ ไผฮ้องมึงเฮ้ย
มันต้องฮ้องให้ลักไล่ใส่ป่าเด้อ
ก็สิเอาปืน M18 มาไล่ มาไล่อีเจ้าแม่นาง
ตีดากอย่างนี้โลด
เห็ดก็บ่พ้อ มีแต่ย่างเรื่อยๆ เหนื่อยแล้วนะ
ไปเรื่อยๆ ขึ้นรถไฟโอ่งไฟอ่าง อยากเขาแตกน้ำ
ก็ไม่ยอมถือน่ะ นางอยู่ไสนางนอน มีแต่จ้าจ้าอยู่ อ้า เห็นเห็ดละโงกจ้า เหลืองเหลือง ได้อีกแล้วดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ได้นางได้ดอกเหลืองสวยนะคะ เห็ดนี่ก็หมู่เดียวดอกเดียว โอ๊ย นาง นะ เห็ดบ่กิน อ้าว เห็ดละโงก เห็ดละโงก ซกงกอยู่ผู้เดียวจ้า อ้าย คือขาดครึ่ง บ่งาม บ่ มุ่นนะ อิหยังกินมัน นี่ อีกแล้วดอกหนึ่ง อยู่ในข้างกันนี่ อ้าว มึงว่าอีหลีติเฮ้ย ไปหามันก่อนเด้อ ประสาทแตกแน่นอนวันนี้ นางไม่ธรรมดา โอ้โห เสียงโวโวอยู่ เอามาแต่ใส
ค่ะ เลอะเฟอะเฟอะค่ะ ใต้ขอนค่ะเนี่ย ใต้
ในใสเฮ้ย
ใต้ขอนนี่ไงคะเนี่ย เนี่ยใต้ขอน
ใหญ่แท้เนาะ
จ้ะ อ้าว ใหญ่อีกอันหนึ่งค่ะ
ใส่ เหมือนนี่นะนางน่ะ ตาดีดี สวยค่ะ นาง เธอคือหาเห็ดเก่งแท้
คันดังดีค่ะ ไม่ใช่มองแต่ตาค่ะ ใช้ดังดมค่ะ
อ๋อ นางวะ
ถ้ามีกลิ่นก็มองซ้ายมองขวาค่ะ
เห็นอีกแล้วบ่ เดี๋ยวสิเดินลงขอนไม้นี่ พี่น้อง เมื่อยแล้วหาเห็ดนี่สิฆ่านางตุ้ยก่อนบัดนี้
จะมาฆ่าเจ้าแม่นาง
<laughs> เห็นบ่เฮ้ย เห็ดอะไรคะนี่ อ๋อ เห็ดเบื่อ โอ้ เห็นอีกแล้ว สามจุ่ม ผู้ใดมาเคลียร์เมีย โอ้ โพดโพ อลีบอ เห็นแต่มึงนะบ่เฮ้ย หาว่าผู้นั้นงัวผู้นี้งัว อ้าว เห็ดเหลือง ละโงกเหลืองจ้า น้อยๆ เท่าขี้ตานี่ ก็จะเอา สามดอกเจ้าค่ะ เหลือแต่วิญญาณก็สิเอาบ่เฮ้ย อ้าว เห็นอีกแล้วเหลืองๆ ฉันก็สิบ่พ้อบ่ สิเห็นแต่เธอน่ะบ่ น่ะ เห็นแล้ว ก็เธอน่ะพาหาโอเออยู่แต่แถวอัน นางตุ้ยน่ะพาโอเออยู่แต่เนื้อน่ะ บ่อนเห็ดเบื่อน่ะ มาลงมาทางนี้แหละหลายพี่น้องเอ้ย เห็ดน่ะ <laughs> ห่วงคุเพิ่นหลุดเพิ่นว่า <laughs> เห็ดแต่สิปานโจ้ <laughs> ไปเบิ่งเห็ดโจ้นะกะตาก่อนนะ <laughs> อ้าย คุณเจ้าแม่นี่ เก็บเห็ด เก็บมาสุดท้าย เอามาโจ้ นางบ่ทันเอาไปล้างซ้ำ <laughs> มุนเอเล่บ่เฮ้ย
นี่ปุ้ยปาเต้ละโงกเข่า
หัวเราะมัน เจ้าแม่หิวน้ำ ขวดน้ำบาดนี้
ขวดน้ำจางเด้อค่ะ
หาเห็ดเมื่อยแล้วหิวน้ำ แบบนี้ก็สิกินบ่ แบบนี้ก็สิกินบ่
โยมันอยากสิกินได้จ้ะ
สิกินอยู่เฮ้ย
มันก็ใช่ก็ตายแต่ว่า
เบิ่งนางเห็ด
ตายเออ กินซื่อๆ เหรอ อันนี้กินก็แค่ได้มีแฮงเนาะ
กินน้ำตัวนี้แล้วเป็นหยัง
บ่นะ เนาะ กินแน่ๆ นะสวยเนาะ
โอ้ย สามตาเลย ทั้งเจ้าแม่ลายเยอะ มีแต่อันดอกเยอะๆ
อย่าไปท่ง นกเข้าตื่นตามแม่นะจ๊ะ
ทั้งบ่าวแขกละมุนอุ้ยปุ้ยอยู่ เออ คือได้เฮ็ดหน้าแหล่งามแท้นี่นะ
มันบ่เมือฮอดเฮือนดอก
อ้าว คือถิ่ม
มันสิบ่เมือฮอดเฮือนมันเฒ่า
นั่นนั่นบ่ ห้วยแดงเด้อพี่น้องเด้อนี่ ไผฮู้หม่องเห็ดออกแล้วตามมาอยู่ห้วยแดง เจ้าแม่นางนอนบอกว่านาเธอมีแต่หัวภูหัวผา ป่าขี้ซี่ก็หลายๆ
เจ้าแม่นางนอนอยากกินน้ำ
เฮ้ย อาบแม่เฮ้ย ฮ้อนนะ
บ่
เป็นสายน้ำมาแต่บ้านใดเฮ้ย
ไม่มีบ้านคน ถ้ามีบ้านคนไม่กิน แต่มีเยอะข้อได้เนอกข้อแล้วมันพุ่นกว่าอันนี้ข้อนี้ บอกให้เอาปั้นข้าวมาจ้ำกินตรงที่มันตุ้มเป๊ะนั่นนะ มันเป็นจังคุ้นบอกผู้ข้อนี้
มันก็ออกเฮ้ย
ไปกินแล้วนะคุณค่ะ ชอบปะ
กิน กินแล้ว
เหนียวออกอยู่แล้วเนาะ แค่นี้เอง วันเดียว
เสร็จจะดากเลยต้อง
เอาหุ้นอันนี้ไปแค่
หุ้นซ้ำนี่ก็สิเป็นหยัง
เหนียวออกเนาะ
พอดีมึงเป็นนิ้ว
ปากไม่ดีเนาะ
กินน้ำสั่งน้อยพี่น้องเอ้ย มานี่ก็บ่ได้ถือน้ำกินมา นางขวดแล้วก็นางสิกิน เอาคือเฮ็ดไปแบบนั้นให้มันขุ่นอีกแล้ว
เอาใส่งาม
หึ กินน้ำห้อยงัวห้อยควายไปเนาะ
ใส่แหน่สุกะอีห่าต้ม เอาแม่เสื้อกันพ่นนี่
ใส่ เพื่อสิอยากได้ ใส่แล้ว
ใส่ครึ่ง
โฆษณาเห็ดแหน่นิดนึง นาง พี่น้อง สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะ สิเมือแล้วบาดนี้นะ นางตุ้ยสิลาโลกแล้ว ลาวหิวน้ำ อันนี้ <laughs> ฉันขโมยอะไรกันตา
เหรอ
เพิ่นผู้ฮ้องเอาฮ้องเอา เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้หลาย ทั้งเขานะมีแต่เห็ดผีเบื่อในตาราง
บัดเขาผู้บ่ฮ้องไปเบิ่งบัดได้กว่าตัวผู้ฮ้อง โอ้ย เสียใจเลยเนาะ
ในตารางมันมีแต่เห็ดผีเบื่อ
บ้า เห็ดละโงกคือกัน
อีหลีบ่
โน่นนี่นะบ่แม่นเห็ด
เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
โน่นนี่บ่แม่นเห็ดน้อยเด้อจ้า มีแต่จุ่มใหญ่จ้า ขึ้นมาเรื่อยๆ มันสิ